สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาปล่อยหอยขมนะครับ ที่เราเหลือจากคลิปที่แล้วนะครับ เราปล่อยลงในบ่อดินที่ขันไชยฟาร์มวัลเล่นะครับ ผมก็ได้เก็บไว้ประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ เพื่อที่จะมาทดลองปล่อยลงบ่อปูนนะครับ เป็นบ่อปูนที่ผมใช้เลี้ยงแหนแดงนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นอาหารเสริมให้ไก่ไข่ ตอนนี้แหนแดงก็เจริญเติบโตขึ้นมานิดหน่อยนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยงตอนนั้นได้เต็มบ่อครับ พอดีพายุมาน้ำท่วมก็เลยพัดพาไปหมดเลยนะครับ บ่อนี้ก็จะมีเยอะสุดนะครับ เพราะว่าผมได้ใส่ถุงที่ใส่มูลวัวนะครับ เป็นอาหารนะครับ จะสังเกตได้ว่าแหนแดงเจริญได้ดีนะครับ กับบ่อที่ไม่ได้ใส่เลย ความแตกต่างนะครับ พอดีมี 16 ตัวนะครับ ผมจะปล่อยบ่อละ 4 ตัวนะครับ มีอยู่ 4 บ่อ เรียบร้อยแล้วครับ ผมปล่อยไปบ่อละ 4 ตัวนะครับ ในบ่อนี้น้ำจะค่อนข้างตื้นครับ ตรงนี้จะเป็นต้นโกโก้นะครับ ที่เก็บไว้เป็นร่มเงาให้บ่อทั้ง 4 นะครับ บ่อนี้จะโดนแดดหน่อยครับในตอนกลางวันนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงเกินผมก็จะหาสแลนมาช่วยนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับ ส่วนอีก 3 บ่อคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าได้ร่มเงาตอนกลางวันอยู่แล้วนะครับ เดิมทีบ่อทั้งหมดนี้ผมซื้อมาทั้งหมด 6 บ่อ เพื่อที่จะเลี้ยงหอยขมในช่วงแรกนะครับ ตอนนั้นได้เลี้ยงแล้วประสบปัญหา หอยไม่โตนะครับ อาจจะเป็นเพราะบ่อใหม่นะครับ เมื่อ 2 ปีก่อน ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงเป็นแหนแดงนะครับสำหรับให้อาหารไก่ ตอนนี้ก็จะลองปล่อยหอยดูอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าบ่อก็เป็นบ่อปูนเก่าแล้วนะครับ ความเป็นด่างของปูนก็คงจะหมดไปแล้วนะครับ เพราะว่าสังเกตดูบางบ่อก็จะมีตะไคร่น้ำขึ้นแล้วนะครับ ตามขอบบ่อก็จะมีตะไคร่น้ำนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นบ่อนี้นะครับ จะเห็นตะไคร่น้ำขึ้นตามขอบบ่อ ก็จะลองผิดลองถูกกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ จะเห็นหอยเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ KCF Khanchai Farm ติดตามผลการทดลองครั้งนี้ด้วยนะครับ ที่เราจะเลี้ยงหอยขมในบ่อปูนซีเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ